วงการบันเทิงเศร้า โป๊งเหน่งเชิญยิ้มวัย ห้าสิบเก้า ปีเสียชีวิตแล้ว ถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงอีกครั้งค่ะ หลังสูญเสียตลกชื่อดัง ชั้นครู อย่างโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม เสียชีวิตแล้วด้วยวัย ห้าสิบเก้า ปี หลังป่วยหลายโรครุมเร้า โดยเฮงเฮงเชิญยิ้มลูกชายได้เผยอาการของพ่อเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมว่า พ่อเขารักษาตัวเนื่องจากตาลอย หายใจติดขัด เกิดภาวะน้ำตาลต่ำ อาการป่วยจากโรคไตไม่สู้ดีนัก จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลด่วน หมอได้แจ้งว่ารอดูอาการและให้ญาติๆทำใจ ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม เสียชีวิตแล้วเมื่อช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีที่ผ่านมา ท่ามกลางความอาลัยของคนวงการบันเทิงและแฟนคลับ ที่แห่แสดงความอาลัย โดยครอบครัวมีกำหนดเคลื่อนย้ายศพนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดช้างใหญ่จังหวัดอยุธยา ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้